กดดันมากค่ะ เพราะว่ากลัวทำไม่ได้มากกว่ามาตรฐานเดิมค่ะ
บอกเลยว่าเหนื่อยมาก
โอ้ก็ซ้อมกับเด็กทุกวันเลยครับ
ค่ะก็คือเต็มที่กับทุกๆปีมาโดยตลอดค่ะ
งานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานี นอกจากความยิ่งใหญ่ของต้นเทียนพรรษาแล้ว การแสดงประกอบขบวนแห่ก็เป็นสีสันที่เพิ่มความงดงาม ความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้ชมนะครับ และขบวนที่มีผู้คนรอชมมากที่สุดขบวนหนึ่ง คือขบวนจากโรงเรียนเบญจมมหาราช ที่ทุกปีได้สร้างตำนานให้ได้จดจำพิสูจน์จากยอดวิวนับล้าน การันตีผลงานด้วยการดึงดูดเยาวชน ที่สนใจในศิลปะวัฒนธรรม หลั่งไหลมาชมขบวนแห่เทียนในทุกปี ความทุ่มเทในการซุ่มซ้อมแรมเดือน กลั่นเป็นหยาดเหงื่อ ด้วยหัวใจที่รักในศิลปะวัฒนธรรม เด็กๆเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนทูตชาวอุบล ที่เมื่อมีคนมายนเทียนพรรษา ก็ได้ทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวประเพณีแห่เทียนไว้เป็นอย่างดี ผ่านบทเพลงที่ถูกแต่งขึ้นใหม่ในทุกปี
ปีนี้เราทำเป็นธีมที่ว่าเราไม่ขอ บอกเซอร์ไพรส์ผู้ชมในวันงานนะครับ ก็มีความอ่อนหวานที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีมนต์ขลังของความเป็นอุบลราชธานีตั้งแต่ดั้งเดิมครับ ปีนี้เซอร์ไพรส์ครับ ดนตรีทำนองที่ทุกคนคุ้นหูมากครับ แล้วก็มีความพิเศษว่าทุกคนได้ฟังแล้วก็จะอ๋อเลยครับว่าเป็นทำนองอะไร แต่ก่อนนี่คือประพันธ์แล้วก็สอนน้องนักเรียนเฉยๆแต่ว่าปีนี้ได้มีโอกาสได้ร้องก็ฝากติดตามด้วยครับ เต็มที่ครับ
ก็จะประกอบหลาย ๆ อย่างค่ะ ทั้งเรื่องทำนองท่ารำแล้วก็ ความหมายในเพลงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าให้ระดับความหวานของปีนี้ ถ้าเต็ม100หนูให้ 1,000เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ท่วงท่าลีลาร่ายรำเป็นหัวใจสำคัญของโชว์ ปีนี้เบญจมมหาราชงัดไม้เด็ด ด้วยการออกแบบท่ารำที่เป็นเอกลักษณ์แบบฉบับเบญจมมหาราช
ปีที่แล้วเป็นปีที่ มีความยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็ท่ารำต่างๆนะครับ การแสดงต่างๆเนี่ยก็มีมาตรฐานที่สูงนะครับ พอมาปีนี้นะครับ คุณครูก็รู้สึกว่ากดดันเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ก็ต่างๆคนหลาย ๆ คนก็รอชมปีนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าปีนี้ ไม่ใช่ว่าจะเป็นทั้งขบวนหน้าทั้งขบวนหลังนะครับ มีจุดไคลแม็กซ์แล้วก็ทุกจุดนะครับ ทั้งขบวนหน้าขบวนหลังเนี่ย มีให้เราติดตามได้ทุกตอนนะครับ ห้ามกระพริบตาแน่นอนครับ ในการฝึกซ้อมนะครับ ก็จะมีทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับ เข้ามาช่วยกันนะครับ แล้วก็เด็กๆนะครับถึงตัวเด็กๆนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจนะครับ เข้ามาในที่นี่มาฝึกซ้อมนะครับ มีการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงนะครับ บางครั้งถึง2-3 ทุ่ม หรือบางครั้งถึงเที่ยงคืนก็มีนะครับ แล้วก็เด็กๆทุกคนคือตั้งใจมากๆจริงๆครับปีนี้
วงโปงลางเบญจมมหาราชได้สร้างปรากฏการณ์การเป็นซอฟต์พาวเวอร์ประจำงานแห่เทียนพรรษาที่ดึงดูดให้ผู้คนโดยเฉพาะเยาวชนมาร่วมสืบสานงานประเพณีที่สำคัญของชาวอุบล ทำให้เราอุ่นใจได้ว่าความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมของเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราชจะถูกสืบสานผ่านลูกหลานของชาวอุบลไปตราบนานเท่านาน
ปีนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ
ม่วนแน่นอนปีนี้
มัชชิมาวงศา ชัยวัชนนท์พันสายถ่ายภาพ วีรยุทธ์น้อยพรหม ทีมข่าวศูนย์ปฏิบัติการสื่อดิจิทัล สำนักประชาสัมพันธ์เขต 2 รายงาน
อุบลหุ่งเหืองเมืองธรรมดินแดนตำนานฉลาดล้ำภูมิปัญญา นอบน้อมพระสังฆราชผู้ทรงอภิญญาสง่าล้ำบารมี ผมเย็นสลานสุขสีหมู่เฮาน้องพี่มีพระธรรมนำใจราชาธานีเสวานาไหลหอมโอมใจยึดมั่นกันมาน้อมวันธนายืนมันนิรันดร บารมี